ได้
ครับผม
จังหวะบิดตัวเขาหันหน้าหันกลับมาคุย
ใช่เพราะเรา50
ปึ๊บ นี่หนูต้องถอยหลังนิดเดียว นี่เพื่อเข้าแกนไขว้ ปึ๊บพลิก ปึ๊บเราถอยหลังครึ่งก้าว ประมาณนี้ได้พี่โจลองอุ้มมาสิลูกอุ้ม
ลองเลยนะครับ
อุ้มลูกไม่แค่อุ้มแล้วหลุดเฟรมพี่โจต้องแผ่ตามมานะ
ตรงนี้ก็ได้อยู่
ปึ๊บลองวางสิลูก
ลองวางดู
ปึ๊บลองขอดู blocking หน่อยมันก็
ได้
ได้อยู่นะ
ก็ปล่อยเมื่อกี้มันไม่เก่งเพราะมันใช่ไหม
ไม่
ยาวได้ลูกยาว
หรือว่าจะคัดก่อนมารับนี่
ให้นาน
จุ๊บ จุ๊บกลับพร้อมกับเอามือคล้อง
ปึ๊บ
คล้องสอง
ปึ๊บ
แล้ว
เราก็ถอนมองหน้ากันแล้วเขาก็อุ้มไปนั่งอยู่ตรงนู้น
น้องมัน พี่ไม่รู้สึกแปลกๆในแค่นั้นมากหรอกนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำแบบจากหัวใจจริงๆนะ พี่ขอโอกาสอีกครั้งนะคะ พี่รักน้องมันนะ เป็นแฟนพี่เลยนะคะ
น้องมัน พี่ไม่น้องมันไปไหนทั้งนั้นนะคะ พี่รักน้องมันนะ น้องมันไม่รักพี่แล้วเหรอ น้องมันจะหลบหน้า จะเสียใจทำไมอะคะ
ผมแค่ไม่อยากให้ ความคิดความรู้สึกผม มัน มากเกินไปกว่าคืนนั้นอีกแล้ว